ไม่น่าเชื่อครับทุกคน ว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ครับ ผมไม่อยากจากเวทีนี้ไปเลยอ่ะ อยากจะอยู่กับพวกคุณตรงนี้ ไปนานๆเลย ขอบคุณน้องมิกด้วยครับ โหแต่ว่า วันนี้มันไม่ใช่วันเกิดของผมโดยตรงนี่นะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณน้องมิกด้วย โอเคฝากไปเก็บด้วยนะ ครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่จริงๆก็เป็นเพลงผมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เคยฟังเนี่ย เข้า YouTube ได้นะครับ อยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันในชีวิตเลยครับที่วินจะไม่มีวันลืมออกไปจากชีวิตเลยครับ เป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตหนึ่งของวินเลยครับ อย่างที่ผมเคยพูดเลยพูดมาตลอดเลยครับตั้งแต่ โชว์แรกเลยตั้งแต่ผมได้ขึ้นเวทีครั้งแรกและได้เจอทุกคนเลยครับว่า ตอนแรกผมไม่เคยหาคุณค่าตัวเองเจอเหมือนเดิมเลยฮะ จนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้เนี่ย ผมรู้ว่าผมมีทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ มันเป็น ความรักที่ มันหาไม่ได้จากที่ไหนในชีวิตอีกแล้วครับ ไม่ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นภาพไหนก็ตาม แต่ทุกก้าว ที่ผมจะเดินต่อไปจากนี้ และทุกก้าวที่พวกคุณจะเดินต่อไปจากนี้ ขอให้ทุกคนเชื่อไว้เลยครับว่า เราจะมีกันและกันไปตลอดกาลครับ ไม่อยากให้จบเลยครับ แต่ทุกครั้งที่มันมีการเริ่มมันก็ต้องมีการเลิกอะนะ เลิกคอนเสิร์ตแต่เราไม่เลิกกันได้ไหม อยากฟังเพลงต่อไหมครับ ยังเหลือเพลงอะไรอีกนะที่ยังไม่ได้ร้อง เยอะเลยเหรอ เขาบอกว่า ทุกการเดินทาง จะต้องมีจุดหมายครับ แต่ผมไม่สนใจหรอกครับ ว่าจุดหมายมันจะคืออะไร แต่สิ่งที่ผมสนใจ คือทุกการก้าวเดินในชีวิตผม จะมีพวกคุณอยู่ตลอดไปครับเพลงต่อไปมีชื่อว่าคำตอบ